อนุโมทนา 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 ผู้มีบุญทุกคน
สอง ธันวาคมนี้ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่าน แต่งกายด้วยชุดขาว ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในวันพ่อแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ สอง ธันวาคมนี้ ณ โรงเรียนอนุบาลชุมชนหัวดง ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป อย่าลืมรวมพลังสามัคคี คืนวิถีชาวพุทธ ถวายแด่พ่อหลวงไทยของเรา
เกิดมา มนุษย์เทวา อนุโมทนา
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนคนมีบุญทุกท่าน ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในวันพ่อแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อรวมใจถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวันที่ สอง ธันวาคมนี้ ณ โรงเรียนอนุบาลชุมชนหัวดง ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป รณรงค์ผู้มีบุญทุกท่านแต่งกายด้วยชุดขาว รวมพลังสามัคคี คืนวิถีชาวพุทธ ถวายแด่พ่อหลวงของไทย